สวัสดีจ้า <laughs> พามาตำน้ำจิ้มแจ่วกันจ้ะ น้ำจิ้มแจ่วกินกับปลานึ่งนะคะ อันนี้ก็คือพริก พริกหอมกระเทียมไปคั่วให้สุกแล้วก็มาตำจ้ะ หลังจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวจะตามชอบ ผงนัวตามชอบ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลตัดความเค็มจักหน่อยเนาะ ก็ปรุงตามที่เราชอบนั่นแหละ ปรุงตามที่เราชอบ ที่เหลือก็จะเป็นมะนาวจ้ะ มะนาว มะนาวเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ตามที่เราชอบเลยจ้ะ คือเราจะฟิกไม่ได้เพราะว่ามันชอบใครชอบมันเนาะ บีบลงไปจ้า เราจะลองชิมดูก่อนเนาะ เติมน้ำอุ่นไปหนึ่งช้อน เพื่อไม่ให้เค็มมาก ที่เหลือก็จะเป็น ผักชีใบเลื่อยจ้ะ ผักผักชีต้นหอมกับกับผักชีใบเลื่อย ไม่รู้เรียกอะไรเนาะ แต่อันนี้ช่วยให้ดับคาวจ้ะ ช่วยดับคาวเลย เราก็จะมาหั่น หั่นใส่ลงไปเลยจ้า ชิมก่อนนะจ๊ะ ชิม ชิมให้มันได้ตามที่เราต้องการ แซ่บแล้วจ้า ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ แซ่บแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ นี่คือสูตรที่ทำกินประจำบ้านทุกวันจ้ะ ประจำประจำทุกวัน เรากำลังนึ่ง นึ่งปลาอยู่เนาะ ผักพวกนี้ช่วยให้ดับคาวจ้ะ ใส่เยอะก็ได้ใส่ตามที่เราชอบนี่เห็นปะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า เนี่ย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  จัดใส่ถ้วยสวยๆเลยนะจ๊ะ หาถ้วยก่อนหาถ้วย นี่จ้ะ ปรุงในครกมันแซ่บนัวดี เนี่ย โอ้ เท่านี้ก็อร่อยแล้วจ้า แซ่บๆกับปลานึ่ง โอ้ กินได้ทุกเมนูค่ะคลุกข้าวกินก็อร่อย แซ่บจนเลียมือ